ท่านผู้ชมครับทุกทางออกวันนี้จะนำเสนอให้ท่านติดตามนะครับขอทาน เป็นเสมือนธุรกิจบาปที่ก่อให้เกิดปัญหาสังคมอื่นๆตามมาอีกหลายเรื่องและยังเป็นการกระทำผิดกฎหมายแต่เราก็ยังคงพบเห็นคนทำแบบนี้อยู่ทั่วไปเนื่องมาจากเมื่อยังมีคนให้คนที่มาคอยรับก็ยังมีและเราจะติดตามการแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรดูพร้อมกันในทุกทางออกนะครับ
ผมส่วนมากไม่ให้เลยฮะผมไม่เคยให้เลยผมได้จะมองอย่างเดียวครับ เพราะว่าคนไทยเรามันก็เห็นความสงสารไงส่วนมากคนไทยเราอ่ะ เห็นคนนู้นคนนี้นั่งอยู่กับผมนั่งผมวิ่งมอเตอร์ไซค์วินอยู่เนี่ยผมก็นอนเห็นเขายืนให้กันเยอะอ่ะ แบงค์ร้อยอะไรให้กันส่วนมากแบงค์ร้อยแบงค์20คนไทยก็รู้ความสงสารอ่ะมันปราศจากนะแต่เบื้องลึกเบื้องหลังเราไม่รู้ไง แต่ที่ผมถามเขานะวัน 3,000 4,000 เขาได้อะเนี่ยนั่งขอแป๊บเดียวชั่วโมง2 ชั่วโมงเอง ได้เยอะให้เขาเป็นต่างชาตินะ ใช่ ส่งกลับไหม อย่าแบบนั้นอย่าให้แบบนั้นน่ะ เดี๋ยวเขาก็มาอีก <laughs> เขาเคยเดินหลายคนนี่หลายหนแล้วเนี่ยมันง่ายไง มันง่ายประเทศไทยเข้าออกง่าย เอาจับไปปล่อยเดี๋ยวก็มาอีกเนี่ยมันง่ายอ่ะ ส่วนมากที่ผม เจอนะที่คุยกันน่ะง่าย ง่ายมากเลยอ่ะ
เสียงสะท้อนของประชาชนที่มักเห็นกลุ่มคนขอทานเข้ามาประกอบอาชีพในงานหรือสถานที่ต่างๆ บางคนมองว่าแม้ร่างกายหรือสภาพจะดูน่าสงสารแต่การให้เงินก็เหมือนการสนับสนุนให้มีกลุ่มคนเหล่านี้ในสังคม ความขี้สงสารและใจบุญเป็นจุดอ่อนที่ขอทานต่างชาติใช้หากินกับคนไทย เป้ ขอทานชาวกัมพูชาบอกว่า เมื่อประเทศตัวเองไม่มีคนให้ประเทศไทยจึงเป็นเป้าหมาย เช่นเดียวกับยายแก้วที่บอกว่าการดิ้นรนมาที่นี่เพราะอยู่บ้านไม่มีเงินใช้จ่าย
ค่ะอยู่เขมรไม่ อะไรก็แขวงกันชื่ออะไรก็แขวงแขวงไม่มีตั้งกันเนี่ยชื่อ
ไม่พอกิน
เอามาแค่ก็กองนะคะบาตาดไม่กันตาตัดมาจันบุรี วาระยองขอแค่ไม่มีตั้งอยู่เขมรไม่มีตั้งชื่อไหลชื่อไหลไม่มีตั้ง
อ่า
ของแข็ง
จะยายแต่ยาย
ชื่อผัดcũngแข็งชื่อบากินcũngแข็ง
แต่
แข็งหมดเลย
อืม
Con cháu Covid đó,คนผู้หญิงโควิดกับโควิดตายแล้วอยู่2 ปีแล้ว vô cấp hai vôคนเดียวฉันนะvô này họ tăng
อืม เจ้าโมอย่างอ่ะโมอยู่อ่ะ
200 วัน200 300ชื่อยากิน ป้าโรงพยาบาลมาตั้ง
แต่ยายโมนูซีนแต่โมนูหนองระยองนี่โมประมาณชะนำประมาณแค่
โอ้ฉันแก่แล้วค่ะทำงานหลายเด็ก3 ปีrồiทำงานทำใจแล้ว
แต่
ยอดเงินหลักพันบาทต่อวันแสดงให้เห็นว่าความน่าสงสารจากภายนอกส่งผลต่อการได้เงินก้อนที่ไม่น้อย การวนเวียนกลับมาหลังจากถูกส่งกลับประเทศจึงเป็นเรื่องง่าย แม้จะเสี่ยงกับการถูกจับกุมแต่คุ้มกับเงินที่ได้
ด้วยความสภาพร่างกายเนาะ ชรา แล้วก็พิการเขานั่งขอทานแป๊บเดียวอ่ะ เขามีรายได้เป็นพันคุณยายเนี่ย 2,000 กว่าบาท ก็จะอ้างแต่ว่าตัวคนเดียว รายได้ไม่พออยู่กัมพูชาก็ไม่พอกินพอใช้เห็นใจทุกฝ่ายนะคะ แต่ละคนก็ทำตามภารกิจแต่ภารกิจมันอาจจะยังไม่ได้เชื่อมร้อยได้ขนาดนั้นตม.ไปถึงด่านเขาก็เป็นภารกิจที่เสร็จสิ้นตรงนั้นในการผลักกลับพม.เราก็ช่วยแต่เราก็ไม่ได้มีอำนาจเพราะว่าเขาผิดกฎหมาย ทำยังไงที่จะเชื่อมให้ไปถึงว่า ปลายทางของเขาล่ะจะดูแลยังไงมีหน่วยงานเหมือนอย่างของเราไหมคุณยายมาเร็วมากเลย เพิ่งผลักไปคุณยายกลับมาอีกแล้วคนพิการคนนี้ผลักไปมาอีกแล้วทั้งที่เพดานที่เราปรับเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะแต่เขาก็มีศักยภาพในการที่จะจ่ายเงิน เขายินดีจ่ายเพราะว่ามันได้มามันมาก เขาคงคิดแล้วเราเสี่ยงว่าโอกาสที่จะโดนจับ มันอาจจะเอาวะเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนสมมุตินะ จับสักหนหนึ่งก็ถามว่าคุ้มกับวันที่เหลือที่ไม่โดน
ความน่าสงสารที่ผิดกฎหมายจะยังเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ เพราะหากยังมีผู้ให้ก็ย่อมยังมีผู้รับ เพราะเช่นนั้นประชาชนจะเป็นด่านแรกที่จะตัดวงจรการเข้ามาขอทานของต่างชาติ หรือคนที่คิดจะเป็นขอทานลงได้ นอกเหนือจากภาครัฐที่คอยควบคุมปราบปรามกำจัดกลุ่มคนเหล่านี้ NBT ภาคกลาง รายงาน